เนี้ยแม้แต่เสื้อที่จะใส่ไปงานยังไม่มีนะ Japanese I don't know I'm so sorry 11ไม่ต้องคาดหวังแอดมินนะแอดมินมั่วซั่วอันนี้พูดจริงนะ เสื้อไปโชว์อะ ไม่ได้ว่าไม่ได้ พูดถึงอะไรนะแต่ว่า ในความเข้าใจแรกผมก็คือว่า ใส่ชุด ที่ ไปรษณีย์ร้องเพลงแล้วก็เล่นกิจกรรมปกติ แต่มันไม่ใช่ไงแล้วแบบ oh no <laughs> ต้องหาชุดอะไรเองอะไรแต่นี้กำลังวุ่นวายในการหาชุดอยู่นะฮะ อู้นานอู้นานถามกำเมืองมากะ น้ำท่วมนะ ไปแอลปุ่นกับอ้ออะไรอย่างก็ ตอนนี้มันเปิดอยู่ว่ะแถวแถวปุ่นอะ แถว LX2 อะมันชื่อว่าอย่างวะ อย่างทีทีอะ จำไม่ได้ละ คิดถึงคิดถึงเหมือนกันครับพี่ ผีเสื้อรอบสองเอาเป็นสีอะไรสีดำดำทองแบบนี้ไหมดำทองแบบนี้ไหม ดำทองก็สวยไปอีกแบบนึงนะ ชนด้วยครับมา เสื้อตัวเท่าไหร่ตัวไหนฮะตัวที่ใส่หรือตัวที่ขายบรื้อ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  ได้แค่ ชื่อชื่อชายหุยต้องแต่จันซีตานว่าจันซินครบเพลงนี้หน่อยพักค่ะ เอาอีกเพลงหนึ่งให้รอดก่อนเนาะ <gasps> โอเคนึกว่าน้ำหอมตก รองเท้าเบอร์อะไรครับพี่52 54 56ครับ แล้วแต่จะเลือก ลืมไปเป็นสนิมนี่หว่า ใช่ มันไม่ใช่สนิมหรอกมันเป็นคราบเปื้อน
我之前有思念就不算远，如盛夏般热烈，
บ้านเสร็จยัง
花儿更鲜艳。
กินจะได้เป็นคนเหล็ก
你是我晴空一片，再美丽又
ชื่นใจ
月光
42ครับ42
好几遍，心里那张侧脸，哭泣。
เอาจริงไหม
给过我
เมื่อวานไ
我们漫步
ปงานเลี้ยงของชุมนุมวอลเลย์บอลธรรมศาสตร์ใช่ปะ
划过
โผล่แพ้ไม่ได้โผล่ฮะ ก็จะเป็น feel แบบ พี่รุ่นอะไรรุ่นอะไรพอบอก56 56ก็แบบว่า
在你的前，追
ก็ครูเรียนรุ่น56
心动总在不经意间，想定格的是画面，我不想起身追，沿着轨迹向你蔓延，因为我们的美
ชนแก้วมาสิ เหนื่อยไหมครับวันนี้ นิดนึงฮะ หน้าเด็กนะ ก็จริงนะ เฮ้ยขอบคุณของขวัญนะครับ มีแรงในการทำงานบ้านต่อละ
银河在你我之间，
สวัสดีพี่จุ้ยสวัสดีครับ คิดถึงอาจารย์น่ารัก
有思念就不算
เอ้ย ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่
剩下的留恋，
ขอบคุณของขวัญนะ
让花更鲜艳。
พี่ปุ๊ก พี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กดรเอลลี่ตอนนี้ยอดเป็นยังไงบ้างรบกวนแบบ บอกเป็นตัวเลขแบบ นิดๆหน่อยๆให้กับคนที่อยู่ในนี้ได้ไหมฮะว่า ยอดเอลลี่ตอนนี้ต้องอะไรยังไงถึงจะแบบอะไรเงี้ยพี่ปุ๊กฮะ ทุกคน ทุกคน ทุกคนพิมพ์ว่า พี่ปุ๊กสุดสวยสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ปุ๊กสุดสวยสวัสดีครับรอเจอกันวันที่ 28 29นะครับพี่ปุ๊กสุดสวย ใช่28 29พี่ปุ๊กสุดสวยอะไรเงี้ยพี่ปุ๊กยอดตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยพี่ปุ๊กมีเจ้านางเฮ้ยทักไดเรกไปเลย พี่ปุ๊กขานั่นแหละ แอลลี่ร้อนเป็นไฟ นี่เห็นไหมเจ้าของงานมีบอกแล้วว่าร้อนเป็นไฟ คนร่วมงานยังไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไรบ้างแต่บอกเลยว่าร้อนเป็นไฟ เพราะภาสกร จะลาดน้ำมันใส่ ยงยุทธ เติมต่อ แล้วก็จุดไฟพรุ่มร้อนเป็นไฟแน่นอนแล้วก็เริ่มต่อจะวิ่งเข้าไปในทะเล ทุกอย่างจะร้อนเผาไปหมด ใช่ไหมฮะ
唯有一些只是偏记号，誓言，一个成
พี่ปุ๊ก
自相约。
ผมไม่เคยเจอใครสวยเท่าพี่มาก่อนไม่เคยเจอ CEO ที่แบบน่ารักแล้วก็แบบดีขนาดนี้มาก่อนครับพี่ปุ๊กเอาจริงๆแบบตั้งแต่ผมไปทำงานไป อะไรเงี้ยแบบว่าผมรู้สึก happy enjoy กับดร.โอดีมากทุกวันนี้ยังกินอันเนี้ยอะไรนะ กันแดดแบบกินได้อยู่ทุกวันเราก็ต้องกินใต้ลิ้นเพราะว่าถ้ากินแบบเทไปเลยอ่ะมันจะให้เราสำลักออกมาทุกวันนี้กินอยู่นะครับ แต่ที่กินอยู่นะพี่ปุ๊กนะ แต่ยอดบิลสั่งซื้อมันเป็นมือถือเก่าแล้วผมไม่ได้บันทึก save ไว้ในรูป ผมสั่งซื้อมากินเองนะพี่ปุ๊กซื้อมาหลายแพ็คด้วยตอนนี้แบบอยู่เต็มบ้านเลยผมกินอยู่ทุกวันพี่ปุ๊ก นี่กลับมาหน้านี่พ่อลองกินแล้วพ่อออกแดดทุกวันเพราะว่าพ่อต้องแบบคอยขุดดินพ่อต้องคอยแบบนู่นนี่นะพ่อเป็นคนชอบออกกำลังกายพ่อชอบออกสวน ใช่พี่ปุ๊กจริง กันแดดดร.โอลี่ดีจริง ดีจริง จากที่ไอเนี่ยไหมจากที่ผมไออยู่ทุกวันไอด้วยผมหายเพราะว่ากันแดดดร.เอลลี่ ดีจริงใช่ไหมเออดี ดีบอกดี ไม่ดีบอกดีเอ้ยไม่ใช่ไม่ดีบอกไม่ดี จริง ดร.เอลลี่ ไปทะเล รอบหน้าดร.เอลลี่ไปต่างประเทศพร้อมโบดโอ๊ต ใช่ไหม แล้วพี่ปุ๊กกูหายไปละ ใช่ไหมเมนมาแฟนมิ่งกันแล้วป่ะ พี่ปุ๊กกูหายไปแล้วตอนนี้พี่ปุ๊กครับ พี่ปุ๊กดร.เอลลี่มีโครงการอะไรมาทำความสะอาดบ้านน้ำท่วมไหมพี่ปุ๊กดร.เอลลี่อะไร ส่งเสริมบ้านน้ำท่วมอะไรเงี้ย พ่อผมทำมา10 วันน่ะ แล้ววันนี้ผมมาทำแค่วันเดียวแม่งโคตรเหนื่อยเลยทุกคน เหนื่อยจริง พี่ปุ๊กขับรถเหรอฮะ พี่ปุ๊กขับรถไปไม่ต้องกระวนกระวายพี่ ดร.เอลลี่ดีที่สุด ทุกวันเนี้ยผมแบบ ฝนมันหยุดตกแล้วมันแดดมันออกใช่ปะผมก็บอกเนี่ยเพื่อนรอบข้างบ้านผมเลยว่าทุกคนโดนน้ำท่วมหมดเลยบอกว่า ต้องกินตัวนี้นะดร.เอลลี่เนี่ยไอซองสีส้มๆมีสีขาวแซมๆนิดนึงอะไรเงี้ย ต้องกินดร.เอลลี่นะ มันทำให้ช่วยเราผิวเปล่งปลั่งแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันกินแล้วแบบว่ามือหายเจ็บด้วยไหมมือหายเจ็บด้วยจริงดร.เอลลี่ใช่ไหมดีใช่ เนี่ย พี่เขาพี่ชื่อพี่ปุ้มหรือพี่ปุ้ยนะ พี่ปุ้ยใช่ไหม พี่ปุ้ยหรือพี่ปุ้ม พี่ปุ้ยใช่ไหม พี่ปุ๊กกูไม่ถูกสักชื่อพี่ปุ๊กแหม มุกตลก มันเรียกว่าสร้างสีสันในการแบบว่ามี engagement ในการพูดคุยกัน พี่ปุ๊กแกล้งลืมเฉย พี่ปุ๊ก ทุกคนในบ้านอย่าเพิ่งพิมพ์อะไรคุยกันนะฮะ ทุกคนในบ้านอย่าเพิ่งพิมพ์อะไรกันนะฮะ พี่ปุ๊ก อย่าเพิ่งพิมพ์อะไรกันนะฮะโดนอย่าเพิ่งพิมพ์อะไรกันในบ้านนะเรามาคุยกันในนี้ดีกว่านะ แหมบอกแล้วว่า ถึงแม้พี่ปุ๊กจะขับรถอยู่ก็ให้กำลังใจในการขับรถนะครับช่วงนี้รถอาจจะติดหน่อยนะครับ ยิ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนี่เนาะ พี่ปุ๊กอาจจะ อาบน้ำแล้วครับแต่ใส่เสื้อตัวเดิมฮะ ติดเยอะเอาวันนี้ติดเยอะเหรอฮะว่าแย่จังอยู่น่าน เอฟเสื้อตาหวานอุ้ยตาหวานทุกวัน ป้าสี่ขอบคุณนะครับป้าสี่ กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ ก็เห็นว่าทุกคนก็กินดีอยู่ดีเนาะบ้านผมก็น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยก็กินได้แค่แบบ ข้าวไข่จงไข่เจียวไข่ต้มหรือว่าแบบ มามม่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ทุกคนก็กินข้าวให้มีความสุขกันนะครับ ทุกคนกินข้าวให้มีความสุขกันนะ วันนี้ร้านเปิดไหมคะ พักก่อนเนาะ โฮโคริ ไฮอาริกาโตโกไซมาส วันนี้สวยจัง ฉันกินมาม่าเหรอโอ้แหมพี่ขวัญใจไม่กินมาม่าหรอกรู้ เห็นหน้าก็มีความสุข พี่พีพีใครพีพี โบ๊ทอะไรโบ๊ทอะไรนะ เคาะแก้มอะไรวะ เหนื่อยบอกวันนี้หายเหนื่อยแล้วครับเจอทุกคนแล้วก็เจอพี่ปุ๊กด้วยนะฮะพี่ปุ๊กรถเตออลี่ครับขับรถถึงบ้านหรือยังเอ่ย ยอดตอนนี้เป็นไงสามารถแบบแจ้งกับทาง ผู้ชมทางบ้านด้วยได้นะฮะ
你走了，只留下一条铁的院落。你走了，只留下无数年的空。沿着最现在的
บอกว่าอย่าพิมพ์ในกลุ่มชื่อมันจะรันไปเดี๋ยวก็ลืมชื่อ ครับผม
好像你
คุณหล่อมากขอบคุณนะฮะ
手在
พี่ปุ๊กครับเวลาขับรถมันแค่กด
看过
ตรงของขวัญแล้วก็กดส่งได้เลยนะพี่ไม่ต้องพิมพ์อะไรก็ได้มัน ไม่ได้รบกวนสมาธินะครับพี่ปุ๊ก
可笑吗？是当我最多的时候有
มันกดส่งได้เลยนะพี่แบบกดแบบคูณ2คูณ3เงี้ยแล้วแบบเวลาพี่ขับรถพี่อย่างเงี้ยแล้วกดอย่างงี้ก็ได้นะพี่แค่เลือกอะไรนะแล้วพี่กดเงี้ย
不会再担心我隐隐作痛的心。
เลขข้างหนึ่งก็นิ้วโป้งก็ได้ใช้นิ้วโป้งก็ได้พี่ปุ๊กจริงๆ
想我怎么会到失去一切也无妨，可能是我
พิมพ์
带我的飞翔，那么硬的南墙非要闯，是不是你希望总是能就会让你相信你爱我的时光。
อยู่นานไหมอยู่นานครับ ปวดผ่อนคลายนะ เซเว่น Why you cry Why you like me ไม่ร้องจะดีร้องให้ทุกคนฟังไง โบ๊ทหนีเที่ยว จริง เอาจริงๆตอนแรกก็จะไปด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าผมติดภารกิจต้องกลับบ้านก่อน ว้าย พี่สี่แล้วกันพี่สี่น่ารักมากพี่เหมียวพี่ซาซ่า ปวดฉี่อ่ะไปฉี่ก่อนได้ไหมเอ้ยปวดเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ปะ อูเหมืองอูได้อยู่ เสื้อสวยจัง ขอบคุณนะครับที่ซื้อให้
我
พี่ปุ๊กไปยังพี่ปุ๊กพี่ปุ๊ก ไม่มีแล้ว
也许也没关系，再次遇见你，再次用力把你抱紧。冷风中吹的回忆，让人听得如此沉迷。喊你的姓名，该如何歇斯底里？会自己举棋不定，鼓起勇气却又放弃，慌乱了思绪，闭上眼一再逃避。我总在。
เอ้ยเมื่อกี้บอกว่าจะพาไปร้านข้างบ้านนี่แป๊บนึงนะข้างบ้านดีกว่า
关系，再次遇见你，再次用力把你抱紧。
มานอนตึกครับ มานอนตึกครับ
在有一天懂了忧伤，想着他，就回来，好梦一场。遥遥的天之涯，萱草花开呀，你的可是我牵挂的模样，让它改变我等着你回家的路上，好像我从不曾离开你的身旁。如果有一天心事去了远方，摘朵花瓣做翅膀，也
เฮ้ยบัสนายเห็นนั่นหรือเปล่า ดูเด็กคนนั้นสิเด็กคนนั้นที่กำลังเดินมาน่ะ
ฉันไม่อย่าดีกว่าคาวบอย เราอยู่ในภารกิจ เฮ้ยเดี๋ยวนายจะไปไหนน่ะ ไอ้หนูเข้ามาดีเซ
ครับผม
จะพาไปดูโรงเจ
อะไรเหรอครับ
จะเดินไป ที่โคตรฮิตที่ตรงนั้นไปกับฉัน จะพากันไปสวรรค์
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย
แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากการกอย
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย
การคอยมารังควานอาห้วยข้ามดงตาลผ่าดงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วย
แจ็คมาถึงร้อง oh my god เจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอด
ผมว่ายน้ำไม่เป็น
เกิดรอยยิ้มหัวเราะสะใจ เจ้าหญิงเชิดหญิงถอนหายใจ ไล่คาวบอยหนีวิ่งกลับไป แจ็คเดินกลับพร้อมความปราชัย แจ็คเรียนว่ายน้ำ20 ปี ตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้ จะไปช่วยมั่วยิ้มยินดี
คุณพระช่วยแจ็คช่วยด้วยการกอยยืนรังกวางอา
แจ็คมาถึงตะโกนโอ้เย่ฟรีสไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไหมว่ามีจระเข้
พรุ่งนี้พ่อกูหาชุดแน่
บอยขอเจ้าหญิงแต่งงานด้วยตกลงครอบครัวครึ่ง
แป๊บนึงนะ
เอามา
This is ป๋าเพชรซาว ดีเจติ๊กก็สิกูอีกที ส่งซาวนี้ให้หูพวกมึงชิมดูจัดไป สจกบจัดให้
แม่กำนันแอนอรดีมาแล้วจ้า
นับวันไทยลิมิกซ์ป๋าเพชร ชวนกูแดกเหล้าทุกวันเลยเพื่อน เอาอกหักเมาทุกเดือนพออกหักก็ร้องไห้ฟันเฟือนเพื่อนก็ด่าเพื่อนก็เตือนสุดท้ายมาแดกเหล้าจนสติเลอะเลือนเมาเหล้าขาวเมาสาโททีแรกมันจะแค่ภาษาดิโพสักพักเลยที่อภิธรรมที่โทมึงยืนขึ้นมาโต๊ะกระโดดขวดลิ้นโชว์เพื่อนบอกลงมึงนั่งลงเสือกบอกจะบินไปฮ่องกงเพื่อนก็เซ็งมึงทั้งวงเดินโซเซมึงจะยืนไม่ตรงชนทั้งวงกูก็ลงเพื่อนอกหักแล้วเรือทุกคนบอกกูเอาสุดไม่มีการเอาส่งสุดท้ายคืนนี้กูได้ชนก็ชนไว้ลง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 เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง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 เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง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 เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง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 สารวันมันเดินไม่ตรงเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเฮ้ยเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเฮ้ยเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงพอสารวันมันเดินไม่ตรง
สวัสดีทุกคนนะฮะ
ย่อลงย่อลงเฮ้ยย่อลงย่อลงย่อลงเฮ้ยย่อลงย่อลงย่อลงเพราะสารวันมันเดินไม่ตรงฟังได้เสียวจะดื่มมาอีกแล้วมาสูนกระเทมาหอดแล้วขั้นแขวและสั่นแล้วสั่นแล้วสลาคนแถวบอกพร้อมแล้วเด้อเสียวสัตว์ไปหนึ่งกลมเอเนจีเต็มร้อยรวมพลโตแม่ชนีหน่อยบ่ยอมบ่ออมเฮาพร้อมจอยเคยว่ากันอยากได้เป็นคุณนายต้องมานั่งซ้อนท้ายไปกับหนุ่มทรงเอ เก็บเงินได้เพื่อนพาไปแดกเหล้ากูก็เมายันเช้าเดินโซซัดโซเซ ชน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 เพื่อนชนเพื่อนชนเพื่อนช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 นเพื่อนชนเพื่อนชนเพื่อนชนชนชน
ใครแม่งมัดเชือกวะ
ชนเพื่อนชนเพื่อนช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 นไม่สารวันทางเดินไม่ตรง
เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเฮ้ยเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเฮ้ยเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงพอสารวันมันเดินไม่ตรง
ย่อลงย่อลงย่อลงเฮ้ยย่อลงย่อลงย่อลงเฮ้ยย่อลงย่อลงย่อลงเพราะสารวันมันเดินไม่ตรง
ลงกี่ทุ่มจ้า5 ทุ่มครึ่งค่ะ หันมัดเองบอได้มัดจ้า
มันเดินไม่ตรง และสารวันมันเดินไม่ตรง
ที่เคยเด็ดดมเด็ดดมอ่ะที่เคยเด็ดเล่นเด็ดเล่นอ่ะหนุ่มนะหนุ่มนะหนุ่มนะเป็นลูกแม่ค้าแล้วไม่ใช่เด็กเส้นอ่ะลูกพี่ของผมซีโตอ่ะโตมาในวงป๊อปเต้นอ่ะตื่นเช้าขายปลาท่องโกอย่าเพิ่งโมโหกินคอลลาเจนอ่ะเพื่อนผมอายุ14มา
น้ำเหรอใช่จ้า
18อยากชวนเธอไปเที่ยวกระบี่แล้วแต่งตัวเซ็กซี่ข ที่นางแบบอ่ะกระสือหรือว่ากระสุนแล้วผมว่ากระดุมของคุณจะแตกอ่ะทรงตาแล้วถ้าคุณเดินเซไม่ต้องกลัวทรงเกอย่างผมจะแตกอ่ะ
เท่ปะ สารวันมันเดินไม่ตรง
สารวันมันเดินไม่ตรง
ย่อลงย่อลงย่อลงเฮ้ยย่อลงย่อลงย่อลงเฮ้ยย่อลงย่อลงย่อลง
สารวันมันเดินไม่ตรงอย่าเพิ่งไปไหนนะแป๊บนึงนะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้โอ๊ยอยากปากแห้งมาจากไหนอะ เมาแล้วก็เบื่อเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร้องตามแล้ว
ของเราขันหู
อะไร
ไม่รู้
เดี๋ยวเอาเหล้าเขียวราดหูอีกลึกสองลึกก็ดีไหมเมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้ก็เอาผัวใหม่เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย สู้เขาสิวันเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
แม่มึงนะ
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหมอ่ะไม่ได้เป็นหรอกตองสิฉอยเวลาแทงนุกอะผมกดไลค์อะเวลาไปเจอเมลอนอะผมอยากกดอะหมายถึงกดไลค์อะเธอจักกันหูไปดูแจ๊คชินแจสักทีได้ไหมอะโอ้ยทิ้งน้องน้อยเสียวท้องน้อยผมนับแบงค์พันไม่ได้นับแบงค์ร้อยอะเมลอนเอลมันเป็นลึกกับออยอยากจับเมลอนมาซอยแล้วก็หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็ซอยอะเสร็จเลยก็ปอยเสร็จเลยก็ปอยกินกินเนี่ยดับเป็ดยิงเมลอนกับซอยผมรัก
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เราสามารถกลับเป็นปกติได้หรือยัง
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เราสามารถปกติได้หรือยัง
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ขออนุญาตเก็บคุดเก็บคุดนะเก็บชุดคืนแม่แป๊บนึงนะฮะ